สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มจะพามาทำต้มแซ่บตีนไก่นะคะ ไม่ใช่ต้มยำนะ ต้มแซ่บนะคะ มันต่างจากต้มยำยังไง มันก็ไม่ต่างหรอกค่ะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ แต่มันก็จะต่างไปนิดเดียวก็คือใส่พริกขั่วนะคะ ใส่พริกขั่วไม่ใส่พริกสดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เป็นหลัก เครื่องปรุงง่ายๆค่ะ เล็บมือนางหรือตีนไก่อวบๆนะคะ ล้าง <coughs> ทำความสะอาดตัดตรงที่ดำๆนี้ออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างหลายๆน้ำนะคะ ตัดเล็บออกให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงมีคร่าวๆนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พริกแห้งคั่วให้หอมนะคะ หอมจนสำลักเลยค่ะ น้ำปลาเกลือนะคะ ผงปรุงรสนะคะ เอ้ย ผงปรุงรสละซุปก้อน เฮ้ย อะไรของเธอเนี่ย มันไม่ใช่รสดี อันนี้เขาเรียกซุปก้อนนะคะ พูดเองเออเองผิดเองนะคะ ไม่ได้เข้าครัวนานค่ะเพื่อนๆ ในต้มน้ำซุปผสมก็จะใช้ข่านะคะ ทุบก่อนแล้วก็สับนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่ง รากผักชีนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ต้มแซ่บตีนไก่นะคะ อากาศหนาวๆเหมาะมากเลยค่ะ ซดน้ำเนี่ย ป้าส้มก็จะตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ข่า หม้อยังไม่เดือดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ป้าช่วยนะคะ ข่าตะไคร้ รากผักชีนะคะ ใบมะกรูด โยนลงทั้งใบอะไรปะ เก็บออกง่ายดี อย่างเดียวเดียว อันนั้นเอาไว้ก่อน โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ตีนไก่เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเราจะค่อยๆต้มไปนะคะ ต้มซุป พอมันขึ้นฟองแล้วเราค่อยตักฟองออกนะคะ จะไม่ให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำเดือดน้ำมันจะไม่ข้นนะคะ ใส่น้ำน้อยไปนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดหนึ่ง ใส่ทุกอย่างลงไปก่อน แต่ยังไม่ได้ใส่เกลือใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะ ไอ้เครื่องที่จะใส่ต้มแซ่บ ตอนใกล้ๆจะปิดนะคะ ตอนเราเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีกระเทียม ไทยก็ได้จีนก็ได้นะคะ ป้าส้มใช้กระเทียมไทย กระเทียมจีน3จีบ เอ้ยวันนี้ทำไมพูดผิดพูดถูกคะ รากผักชีค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโขลกค่ะ ป้าใส่โขลกเลย เราจะโขลกให้ละเอียดนะคะ ดังปอกๆ3ทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะตักฟองออกนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำซุปเขาใสนะคะ ถ้าเราไม่ตัก เพราะว่าเราต้มตอนน้ำเขาไม่เดือดนะ เขาจะเป็นฟองขึ้นมา แต่ป้าส้มตักออก2รอบแล้วค่ะ ต้องตักออกให้หมดๆนะคะ เพื่อน้ำซุปจะได้ใสๆค่ะ ก็จะปรุงรสด้วย เมื่อกี้ป้าส้มใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ป้าส้มก็จะปรุงรสด้วยซุปไก่อีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวป้าตักฟองอีกรอบนะคะ ต้องตักฟองเขาออกนะคะ พอกระดูกเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ขอทัพพีหน่อยค่ะ <coughs> ตรวจดูก่อนว่ากระดูกเขาเปื่อยไหม ไม่ใช่กระดูกตีนเขาเปื่อยไหมคะ เขาตีนเขาเริ่มแตกๆแล้วนะคะ นี่ถ้าจะรู้ว่าเปื่อยไม่เปื่อยก็ดูเนี่ยค่ะ ขาเขาเริ่มแตกๆแล้วนะคะ ป้าส้มก็จะเริ่มปรุงรสแล้วค่ะ <coughs> เอาไอ้หอมแดงลงใส่นะคะ หอมแดง เขาเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ใส่หอมแดงลงไป ใส่ ผงปรุงรสนะคะ รสดีนะคะ ป้าส้มไม่กินชูรสเนาะ แล้วก็น้ำปลานะคะ มะเขือส้ม มะเขือส้มอย่างเดียวก่อนนะคะ มะเขือเทศนะคะ ภาษาเหนือเขาเรียกมะเขือส้มนะคะ แล้วก็คนๆค่ะ ให้ป้าส้มเป็นคนถือกล้องนะคะ แล้วให้ป้าเขาช่วยนะคะ โอเค ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค ป้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวป้าใส่น้ำมะขามเปียกเลย น้ำมะขามเปียกใส่ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะคะ เพราะว่าไม่มีเม็ดนะคะ เสียดายมันข้นโตเละโตเละเลยนะคะ เราจะให้เปรี้ยวน้ำมะขามเปียกแล้วค่อยบีบมะนาวใส่ทีหลังนะคะ มะนาวนี่เราจะบีบใส่นี้รสชาติกลมกล่อมได้ที่แล้วป้าส้มก็จะใส่พริกทอดลงไปนะคะ ก็พริกทอดพริกคั่วลงไป เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ คนนิดนึง แล้วก็จะใส่พวกต้นหอมพวกนั้นโรยลงมาเลยค่ะป้า เทลงไปเลย นี่ แก๊สเลย แล้วก็จะเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวไปดูป้าส้มจัดจานนะ ตอนนี้ต้มแซ่บตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่ของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สูตรนี้เหมาะกับสำหรับกินหน้าหนาวค่ะป้าส้มยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ ก็จะใส่มะนาวไปเสี้ยวหนึ่งค่ะ ตอนเราทานนะคะ เราจะไม่ได้บีบใส่หม้อค่ะ เราจะบีบเพิ่มใส่ถ้วยให้หอมให้ป้าช่วยนะคะ ไม่ใช่มือป้าส้มนะคะ แล้วก็ตักอันนี้ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ น้ำจิ้มที่ป้าส้มตำไว้นะคะ โอเค แค่นี้ค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่สูตรต้มแซ่บนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ นุ่มละลายในปากเลยค่ะ